ไม่มีแล้ว เพราะอีเนี่ยมันเป็นท่าน้ำ ที่เราเจอสองร้อยกว่าสองร้อยห้าสิบสี่โครงที่เราเจอทั้งหมด มันไม่สมบูรณ์ไงพอไม่สมบูรณ์แล้วก็เก็บไปเอาไปไว้ในนู้นเอาไว้ใน ตัววัด ไม่ที่เราเห็นเนี่ย เราเข้ามาครบแล้วเรา ยืนให้สงบเงียบนะเพื่อ คารวะต่อบรรพบุรุษของเราเงียบเงียบเงียบหนึ่งนาที นะ นี่นะเพราะพวกนี้ เป็นนอนแต่เขาไม่ได้สามีภรรยากับคนอื่น ขอ พวกนี้ก็เป็นหมอ ได้ เป็นตาม โรงพยาบาลใหม่เนี่ย ก็พวกนี้ แล้วเขาก็ยกให้ทาง แล้วตอนเขาเข้ามาเนี่ยเราเราจะดูฮะวิธีการฝังศพโบสถ์นี่จะหันหน้าลงแม่น้ำนะฮะ นี่ด้านหน้านี้เป็นที่ ฝังศพเป็นสุสาน เพราะฉะนั้นการฝังศพเขาจะหันเท้าเข้าโบสถ์หมดเลย นะ เขาหันที่ตาออกหันเท้าเข้า เพราะว่าเพื่อแสดงว่า เวลาเราเข้าโบสถ์เราต้องเดินเข้าใช่ไหมฮะอ่าเราเข้าโบสถ์เราต้องเดินเข้า ถ้าเราเห็นอย่างนี้เราว่าเอาเท้าเข้าแต่ความที่จริงแล้ว เขา หันหน้าเข้าแบบเรานี้ นะ และหินนะก็หินมาจากทะเลนะเป็นหินปลาดุกที่ชาวโปรตุเกสเขาเข้ามา พอเขาเข้ามาเขาก็อาศัยเรือสำเภาเอาใส่ท้องเรือสำเภาเข้ามาเพื่อกันให้มันโค้ง นะที่โทรมาเขาก็เอาขึ้นมาเพื่อ ทำ ไอ้ กันไม่ให้มันทรุดนะทำเขื่อนกันไม่ให้มันทรุด เพราะสมัยก่อนนี้เขาต่อเข็มมันไม่เป็น นะไม่ใช้เขื่อน แล้วการฝังศพเขาก็ทำโลงไม่เป็น นะจะใช้ไม้ไผ่ไม้อะไรมัดแล้วก็ ตาสัง ไม่มีโลงแต่สมัยนี้เราถึงจะใช้โลงบรรจุโลงมันไม่มันไม่อุจาดนะ แต่สมัยก่อนนี้มัดตาสังเอา พอคนจะตายนี่ต้องไปตัดไม้ไผ่มาแล้ว แล้วผ่าผ่าผ่าเหลา แล้วสานให้เป็นไอ้ ตาไอ้เป็นตะแกรงอะ แล้วพอเสร็จแล้วก็จะพันห่อแล้วก็มัดเลย ห่อศพนะ อ่า พอห่อแล้วก็มัดเลยพอมัดแล้วก็ไปเข้ากองฟอน นะกองฟอนสมัยก่อนนี่จะเป็นอย่างนี้ แล้วเขาจะมีเหล็ก เป็นชั้นๆเป็นตะแกรง แล้วพอเอาศพนี้ไปก็จะไปวางบนตะแกรงนั้น แล้วก็เอาดินเอาฟืนใส่ แล้วก็เอาฟืนทับศพ แล้วก็จุดไฟเผา เออ มันมันมันน่าทุเรศกับสมัยนี้เพราะสมัยนี้เราไม่เห็นเลยนะพอนั่นเขาก็เรือเข้าไปเลยเราไม่ได้เห็น แต่สมัยก่อนนี้เราจะเห็นหมดเลยวิธีการเผาวิธีการทำ นะบาง บางครั้งเนี่ย ถ้าสัปเหร่อเขาเผลอเขาไม่ตัดเอ็นตัดไอ้เส้นเอ็นทั้งหมดนะ พอโดนไฟนี่จะลุกขึ้นมานั่งเลย เออจะลุกขึ้นมานั่งเลย เพราะว่าเส้นเอ็นนี่มันตึง ก็เคย เพราะว่ามันตึงมันยึดไงแล้วมันจะงอขึ้นว่าเราปิ้งปลาปิ้งอะไรอ่ะอ่าเพราะนั่นมันจะงอขึ้นนะเหมือนกัน สมัยก่อนนี่เขาเผาไม่เป็น
สัปเหร่อต้องเป็นคนตัดหมดเลยเหรอคะ
นะ
สัปเหร่อจะต้องเป็นคนตัดเส้นเอง
อ่า จะต้องตัดหมดเลยไม่ให้เอ็นมันยึด ตายไปแล้วมีอะไรนี่ตายไม่เหมือนกันอย่างนี้เรามีชีวิตอยู่เพราะงั้นเราถึงจะบอกว่ามีชีวิตอยู่กับความ